บิวมากดนตรี เฮ้ย มาแล้วนี่ ไอ้ไหนล่ะ อะไรหม้อทอดอ่ะ พิซซ่า ไม่มีอะไรอ่ะ เอ๊ะสัญลักษณ์ตรงกับสมุดแล้ว สมุดที่คลีเมนไทน์ นี่ดูเหมือนจะเป็นของใครบางคนที่ชื่อว่าคลีเมนไทน์ อ๋อซ้ำนี่เราอ่านไปแล้ว สมุดของโมโม่